วิธีการดูแลมดลูกที่ไม่ให้มันเกิดซีสต์พวกเนื้องอกพวกอะไรเนี่ยแนะนำอาหารดีกว่านะคะ ถ้าใครที่ มีอาการตกขาวมีกลิ่นนะคะ ประจำเดือนมาผิดปกตินะคะ หรือว่าประจำเดือนมาไม่มาเลยหรือหายไปเลยหรือปวดประจำเดือนเนี่ย ต้องงดของที่มันแสลงต่อมดลูก ของที่แสลงอันดับหนึ่งก็คือของหมักดองนะคะ กะปินะคะ พวกซีอิ๊วขาวที่หมักดองแบบเต้าเจี้ยวนะคะ พวกปลาร้า พวกปูดอง หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม พวกแหนมดองอะไรพวกนี้ค่ะ ดองดองเนี่ยมันจะมีเชื้อราหรือพวกแบคทีเรียนะคะ เวลาเรากินเข้าไปนะคะ ส้มตำปูปลาร้าเนี่ย เชื้อราพวกนั้นค่ะจะไป คล้ายๆมันเป็นของเสียเนาะมันเป็นกัดนะคะ มันจะทำให้มดลูกเราอักเสบ พอมดลูกอักเสบตัวนี้ค่ะ ในมดลูกเนี่ยถ้ามันอักเสบหรือว่ามันโดนกัดปุ๊บเนี่ย ร่างกายมันจะสร้างเมือกขึ้นมา หรือว่าเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเรียบนะคะ อยู่ในมดลูกเนี่ย เคลือบนะคะ เคลือบไม่ให้มันโดนทำลาย แสดงว่ามดลูกมันจะหนาขึ้น มันจะสร้างเซลล์ขึ้นมานะคะ เซลล์ที่เป็นเนื้องอกขึ้นมานั่นเอง เพราะว่ามันจะไปทับไว้อะทับไม่ให้มันไปทำลายนะคะดังนั้นคนที่กินของเผ็ดจัด กินพวกปลาร้ากินอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะกระตุ้นทำให้เซลล์พวกนี้ค่ะ มันสร้างนะคะ มันสร้างหรือมันขยายตัว เนื้องอกมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ มันก็ขยายขยายขึ้น แล้วยิ่งกินกินกินเข้าไปมันจะยิ่งหนา เซลล์พวกนี้มันจะหนา มันจะแน่นขึ้นเพื่อป้องกันอวัยวะภายในนะคะ ตามนี้เนาะ แล้วก็ ของพวกนมวัวเหมือนกัน นมถั่วเหลืองเหมือนกัน โดยเฉพาะที่มีน้ำตาลนะคะ งดได้งดเนาะ แล้วก็ถ้าคนที่เป็นแบบซีสต์ในมดลูก นะคะ แล้วตัวเย็นนะ ตัวเย็นหมายถึงว่ามดลูกเย็น มดลูกเย็นเนี่ย เลือดจะไม่ค่อยออกนะคะ เลือดจะไม่ค่อยออก เลือดจะแห้งนะคะ จะซีดไปตัวจะเหลืองนะคะ ก็ให้ลดพวก ถั่วเหลืองนะคะ งดพวกถั่วเหลืองน้ำมะพร้าวมันจะทำให้ตัวเย็นมดลูกเย็นจะเป็นก้อน สังเกตง่ายๆมดลูกของเราเนี่ยมันจะมีทั้งเย็นทั้งร้อน ถ้ามดลูกเย็นนะคะ เมนจะไม่ค่อยไหล แล้วก็จะเป็นพวกเนื้องอกแข็งๆนะคะ อันนี้จะเป็นคนที่ชอบกินของฤทธิ์เย็น พวกน้ำเย็นน้ำแข็ง น้ำมะพร้าว พวกแตงกวา พวกแตงโมช่วงที่เป็นเมนนะคะ แล้วก็ถ้ามดลูกอักเสบหรือมดลูกร้อนเนี่ยจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งชอบกินอะไรที่ทำให้มดลูกมันร้อนหรืออักเสบ เช่นพวก ปลาร้าปูดองนะคะ ของเผ็ดของทอดของมันอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้มดลูกร้อนหรือว่ายาหรืออาหารเสริมที่ไประคายเคืองมดลูกอะค่ะลักษณะแบบนี้ส่วนมากนะคะ จะเป็นพวกมดลูกอักเสบหรือตกขาวพวกมีหนองออกมานะคะ มันเป็นได้ทั้งสองแบบ ดังนั้นก็ต้องลดปรับพวกเรื่องอาหารพวกนี้ก่อน แล้วก็พยายามอย่าดื่มน้ำเย็นน้ำแข็งบ่อยนะคะ ช่วงเป็นเมนงดไปเลยให้กินน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาเนาะตามนี้ แล้วก็อะไรอีกแนะนำไม่มีละนมวัวนะคะ นมวัวก็ไม่ต้องกิน กาแฟดำ ถ้าต้องดูมดลูกของตัวเองก่อน ถ้าเป็นลักษณะมดลูกร้อนหรือว่าแสบร้อนข้างในตัว รู้สึกร้อนวูบวาบในตัว กาแฟดำไม่ควรทานเยอะ เพราะว่ามันเป็นยาฤทธิ์ร้อน ทำให้ตัวร้อน แต่ถ้าใครมดลูกเย็นนะคะ ดูจากผิวตัวเอง ถ้าตัวเย็นหรือเลือดไหลเวียนไม่ดี กินกาแฟดำได้นะคะ คือมันปรับธาตุกัน คือต้องดูตัวเองเป็นหลักอะค่ะ ถ้าร้อน ตัวร้อนอยู่แล้ว เอากาแฟดำอัดเข้าไป ก็มดลูกจะร้อนไปใหญ่ แต่ถ้ามดลูกเย็น กินกาแฟดำ อันนี้ถูกต้องนะคะ ตามนี้